ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ร้องเพลงกับพี่เท่ง เอาเลยแล้วเมื่อกี้ต้องร้องเหรอครับ
ใช่เราหลังจะไม่มา
จะไม่โทร
จะไม่ร้องด้วยมือ น้องๆไปบ้านไหนอ่ะอาจไม่จำ แต่พี่ว่าน้องๆมาบ้านนี้ ไม่ลืม
เอาเลยแล้วเมื่อกี้ต้องร้องเหรอครับ
ใช่
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอได้เข้าใจ
เย่เย่
เราหลังจะไม่มา
จะไม่โทร
จะไม่ร้องด้วยมือ
ฉันชอบเธอ กว่าจะติดลิขสิทธิ์ครับก็ขอแนบไปแดกนะครับผม
สนิเกอร์ครับสนิเกอร์ครับพี่สนิเกอร์ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตมึงได้ร้องเพลงกับพี่เท่ง
ขอร้องเพลงนี้
โดยไม่มีมึง
ทุกคนคือพี่เท่งเขาบอกว่าที่มาซื้อบ้านหลังเนี้ยคือรอบรอบบ้านคือแบบไม่อยากให้คนเสียงดัง
ใช่ใช่ใช่
เหรอ ก็เลยเสียงดังเองได้ ถ้าไม่อยากให้ใครได้ยินเสียงกว้านซื้อทั้งหมดไปยันภูเขา
ใครเตะปลั๊กไอ้ ใครแบกเลย นี่ไงภูมิ ภูมินี่คือจังหวะ ที่ภูมิถามพี่ว่า พี่เท่งจังหวะคืออะไร ก็นี่แหละ มันอยู่ในที่เวลาณที่มันต้องอยู่
ที่ถูกเวลา
เลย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 
เอาเหรอ
เลย
กูอยากจะบอกนี่คือบ้านกูนี่คือบ้านกู ที่บอกว่า น้องๆไปบ้านไหนอ่ะอาจไม่จำ แต่พี่ว่าน้องๆมาบ้านนี้ ไม่ลืม